สวัสดีค่ะ สวัสดีกันบ่ายวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ที่ดินหลังโรงเรียนสองภาษาเหมือนเคยนะคะ วันนี้ ตอนแรกผู้รับเหมาว่าจะมาตัดหญ้าให้นะคะ เราก็เลยคิดว่าเราจะมาดูผลงานหน่อย กลายเป็นว่าพอมาดู ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะผู้รับเหมาไม่มาตามที่คุยก็โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยตามอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าจริงๆเรื่องตัดหญ้าเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่เราต้องทำอยู่ตลอดเนาะเพราะว่า เป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีคนอยู่อาศัย แล้วก็เป็นหน้าฝน หญ้ามันก็อาจจะเกิดขึ้นจาก การที่ได้ปริมาณน้ำฝนเนี่ยนะคะแต่ว่าเราในฐานะที่เราจะขายแปลงนี้เราก็ต้องดูแลอยู่ตลอดเนาะไม่ให้มันดูรกอะค่ะเพราะว่าลูกค้ามาดูอยู่เรื่อยๆนะคะ เราก็อยากให้ลูกค้าเนี่ย เห็นความสวยงามของที่ดินจริงๆค่ะ ก็พยายามจะกำจัดหญ้าให้มันที่มันรกอะค่ะออกไปเนาะเพียงแต่ ผู้รับเหมาวันนี้ไม่เป็นใจเท่าไหร่แต่โอเคค่ะเดี๋ยวยังไงภายในไม่เกินอาทิตย์นึงค่ะเดี๋ยวก็จะต้องเรียบร้อยนะคะ ในที่ดินแปลงนี้ใครสนใจที่ดินหลังโรงเรียนสองภาษาก็เข้ามาชมได้นะคะ เข้ามาจากทางถนนข้างสนามบินก็ได้ค่ะ หรือว่า ทางข้างสนามบินก็เข้ามาทาง ซอยที่จะเข้าวัดคลองทรายนะคะ พอขับเข้ามาปุ๊บก็จะมาเจอสี่แยกแรกก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาค่ะ ขับโค้งมาตามถนนเลยค่ะ แล้วก็จะมีถนนที่จะไปออกสู่โรงเรียนสองภาษาค่ะ แปลงของเราอยู่ซ้ายมือนะคะ เข้ามาจากหน้าปากซอยก็แค่ประมาณ1 นาทีเองนะคะ หรือว่าจะมาจากโรงเรียนสองภาษาก็มาเข้าซอยตรง JB Apartment นะคะ ขับมาเรื่อยๆแปลงเราอยู่ขวามือค่ะ มีรั้วคาวบอยสีขาวแบบนี้เห็นได้ชัดนะคะ ก็ใครเข้ามาชม ก็สามารถดูได้ตลอดค่ะ เป็นพื้นที่เปิดไม่ได้ล็อกประตูหรือไม่ได้ล้อมรั้วหน้าโครงการไว้นะคะ เข้ามาดูได้ตลอดนะคะ แล้วก็รูปแปลงก็คือเป็นรูปตามแนวรั้วที่เราทำเอาไว้ค่ะ เห็นได้ง่ายแล้วก็ชัดเจนนะคะ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของ ช่องทางออนไลน์ในการขายอสังหาแล้วกันนะคะ เพราะว่าในปัจจุบันนะคะ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะใช้สื่อออนไลน์เนาะเพราะว่าด้วยสภาพสังคมเปลี่ยนด้วยสภาพแวดล้อมสังคมเปลี่ยนไปการเป็นอยู่อาศัย หรือว่าการเข้าถึงข้อมูลต่างๆ มันเปลี่ยนจากสมัยก่อนเยอะอะค่ะการทีนี้การออนไลน์เนี่ยมันก็จะเข้ามามีบทบาทสำหรับช่วยให้กับคนขายได้สามารถที่จะเจอลูกค้าได้ง่ายขึ้น แล้วก็ในฐานะที่คนที่ทำหน้าที่ ขายทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการขายไม่ว่าจะเป็นนายหน้าเองอะค่ะการใช้สื่อออนไลน์ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งอะค่ะในการที่จะสามารถที่จะขายทรัพย์หลายๆทรัพย์ในเวลาเดียวกัน หรือว่าขายทรัพย์ในพื้นที่ต่างๆ ในเวลาเดียวกันประมาณนี้ค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาแชร์ให้ฟังค่ะว่าช่องทางออนไลน์เนี่ยมีแบบไหนบ้างนะคะ แต่แต่ละแบบเนี่ยทำยังไงยากง่ายแค่ไหนมีค่าใช้จ่ายหรือเปล่านะคะ แบบแรกเลยนะคะก็คือเป็นแบบเปิดเพจเหมือนเรนูเปิดเพจนี่แหละค่ะอย่างเพจ ที่สวยอยู่แล้วรวยนี่แหละค่ะเดี๋ยวเรียกว่าเป็นเพจ Facebook นะคะ ซึ่ง เปิดเพจเนี่ยก็ไม่นานไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ เปิดฟรีแค่เรามีบัญชี Facebook เราก็สามารถเปิดเพจได้หรือเราไม่มีเองเราก็สามารถให้คนอื่นทำให้เราได้นะคะ หรือไปจ้างคนอื่นทำเพจให้เราก็ได้เหมือนกันค่ะ เปิดขึ้นมาก็ให้มันเป็นชื่อที่แบบชัดเจนสื่อให้เห็นกับธุรกิจของเราในสิ่งที่เราทำนะคะ เวลาที่ลูกค้า จำชื่อเวลาที่ลูกค้าอยากจะค้นหาเราก็จะสามารถทำได้ง่ายประมาณนี้ค่ะ นี่คือการเปิดเพจก็จะเกี่ยวข้องกับเราเรียกว่าเป็นเปิดเพจ Facebook นะคะ ซึ่งก็จะเน้นหนักไปสำหรับคนที่เขามีการเล่น Facebook มีการมีบัญชีอยู่ใน Facebook อยู่แล้ว กลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มที่ใช้ Facebook อยู่แล้วค่ะ ก็จะสามารถเข้าถึงเพจเราได้ง่ายนะคะ ดังนั้นนะคะการเปิดเพจเนี่ยก็จะเป็นข้อดีตรงที่หนึ่งก็คือเหมาะสำหรับคนที่ ลูกค้ากลุ่มที่เขาเล่น Facebook มีบัญชีอยู่ใน Facebook อยู่แล้วบัญชีหมายถึงว่าเป็นชื่อ Account เป็นชื่อบัญชีที่เขาใช้ในการโพสต์ต่างๆ โชว์เรื่องราวต่างๆของเขาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาสนใจในเรื่องของที่ดินเรื่องอสังหาริมทรัพย์ เราก็จะสามารถเข้าถึงเขาได้จาก ความสนใจของเขานะคะ ซึ่ง การเปิดเพจเนี่ยไม่เสียเงิน แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเสียเงินก็ต่อเมื่อเราจะเรียกว่าเป็นการโฆษณาเพื่อให้ได้กลุ่มลูกค้าที่มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าลำพังแค่เปิดเพจอย่างเดียวเนี่ยจะสามารถเข้าถึงกลุ่มคนได้ทั่วถึงหรือไม่ตอบได้เลยก็ไม่ทั่วถึงนะคะ ยกเว้นกรณีที่เรามีผู้ติดตามที่เยอะ และผู้ติดตามนั้นเป็นผู้ติดตามที่ เป็นกลุ่มเป้าหมายเดียวกันกับเรา ชอบเรื่องเดียวกับเรา แล้วก็ เราสื่อสารไปเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เขาก็ชอบเรื่องนี้ค่ะ มันก็จะมีโอกาสได้มากขึ้นในการที่เขาจะสนใจของเรา แต่ไม่ได้การันตีว่าจะสามารถ หาลูกค้าได้ง่ายนะคะ เพียงแต่ว่า ก็จะ มีเขาเรียกว่าเป็น option เสริมที่จะสามารถเข้าถึงลูกค้าจากเพจได้ก็คือการซื้อโฆษณา การทำโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะ ซึ่งอันนั้นก็เสียเงินเสียเป็นรายวันค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะเสียมากเสียน้อย เสียรายวัน เสียรายวันไม่พอค่ะ ราคารายวันก็ขึ้นกับปริมาณผู้คนที่จะเข้าถึงด้วยปริมาณผู้คนที่จะเข้าถึงหมายความว่า ผู้คนที่จะเห็นโฆษณาของเราก็จะเกี่ยวข้องกับยอดเงินที่เราจ่าย ค่ะ อย่างเช่นเราจ่าย 200 เราอาจจะเข้าถึงกลุ่มคนที่เราเลือกเอาไว้ประมาณ 700 คนถึง 1,200 อย่างเงี้ยค่ะ หรือเราจ่าย 500 ก็จะเข้าถึงประมาณ 1,800 ถึง 2,500 คนอย่างเงี้ยต่อวันอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือเงื่อนไขของการซื้อโฆษณาจะเป็นแบบนั้น แต่ก็ไม่ได้รับประกันนะคะว่าผู้คนจำนวนผู้คนที่เข้าถึงเห็นโฆษณาของเราเห็นทรัพย์ของเราเขาจะตัดสินใจซื้อขึ้นกับหลาย ๆ อย่างเนาะแต่อย่างน้อยอะค่ะ กลุ่มที่เราเลือกก็คือเป็นกลุ่มที่สนใจเราจริง ๆ มีเงื่อนไขในการที่เราจะกำหนดว่ากลุ่มไหนที่เราจะให้เห็น ที่ดินของเราแปลงบ้านของเราหรือทรัพย์ของเราอะค่ะ นี่คือเรียกว่าเป็น เพจ Facebook นะคะอันนี้เป็นออนไลน์แบบแรกเนาะ แบบที่สองก็คือเป็นเว็บไซต์ โดยส่วนใหญ่จะเป็นเว็บไซต์เนี่ยก็จะเปิดในมุมของลักษณะบริษัทนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีเรื่องราวที่มาที่ไปของเขา สินค้าที่เขาขาย มีบทความให้ความรู้ มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์อยู่ในเพจอยู่ในเว็บไซต์ ซึ่งเว็บไซต์ก็เป็นลักษณะที่เขาเรียกว่า worldwide คือทั่วโลก สามารถที่ผู้คนที่จะค้นหาเราอ่ะก็จะสามารถหาเราได้ง่ายขึ้นจากการ ค้นหาใน Google นะคะพิมพ์เข้าไปว่าอย่างเช่นเพจของเว็บไซต์ของเราเนี่ยอาจจะมีชื่ออะไรก็แล้วแต่แต่เว็บไซต์เราเนี่ยขายที่ดินสมมุตินะคะ อย่างของเรนูไปสมมติเรนูไปตั้งเป็นเว็บไซต์ แต่ตอนนี้ไม่มีนะคะ มีแต่เพจอย่างเดียว ไปตั้งเป็นเว็บไซต์ขึ้นมาปุ๊บในเว็บไซต์เนี่ยเราอาจจะต้องมีเป็นภาษาอังกฤษลงไปด้วย อยากจะมีคำว่า real estate มี land มี sell land บ้านฉางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วพอมีผู้คนต่างๆทั่วโลกเข้าไปใน Google แล้วไปพิมพ์คำว่าreal estate in บ้านฉาง หรือ land in บ้านฉางเงี้ยค่ะ มันมีคำใดคำหนึ่งที่มันสอดคล้องกับเว็บไซต์ของเรา เขาก็จะสามารถเจอเรา อาจจะมีโอกาส หรืออาจจะมีช่วงประจวบเหมาะที่เขาจะมาเจอ ที่ดินที่เราขายอย่างเงี้ยค่ะ จากเว็บไซต์ ซึ่งก็จะเป็นข้อดี เว็บไซต์มีเสียเงินไหมก็จะมีเสียเงินค่าซื้อเขาเรียกว่าเหมือนเป็นซื้อตู้เก็บไปรษณีย์แบบนี้ค่ะซื้อบริการตรงนั้น แต่ว่าก็ไม่ได้แพงเป็นรายปีค่ะ แต่ก็คุ้มค่าในการที่จะจ่ายตรงนั้นนะคะ เพราะว่าพอเรามีเว็บไซต์แล้วเนี่ยมันก็มีความน่าเชื่อถือสำหรับตัวเราเอง มันไม่ใช่เฉพาะบุคคลธรรมดาแล้วมันมีเว็บไซต์สามารถอ้างอิงได้ ซึ่งในเว็บไซต์เนี่ยเราก็ต้องใส่ชื่อบริษัทชื่อที่อยู่ชื่อติดต่อ เรื่องราวที่เราทำทรัพย์ของเราที่ทั้งหมดที่มีอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าประวัติที่เราทำมีอะไรบ้างเราใส่ลงไปในนั้น เราสามารถใส่เรื่องราว ใส่ความสามารถของเราใส่ศักยภาพของเราลงไปในเว็บไซต์ เพื่อให้คนที่เข้ามาดูเว็บไซต์เราอะค่ะ ได้เห็นว่าเราเป็นใครเราทำอะไรมาบ้าง เรามีความน่าเชื่อถือหรือไม่อย่างเงี้ยค่ะ เว็บไซต์ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเราเอง กรณีที่เราจะทำอาชีพนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็เป็นช่องทางที่2เนาะเรื่องของเว็บไซต์ ช่องทางที่3ที่จะสามารถทำได้ก็คือเป็นกลุ่ม Facebook กลุ่ม Facebook ในที่นี้ก็คือเป็น เหมือนกลุ่มที่เขาชอบเรื่องใดเรื่องหนึ่งเหมือนกันเหมือนกลุ่ม ขายที่ดิน กลุ่มขายบ้านขายอสังหาริมทรัพย์ โดยเฉพาะกลุ่มแต่ละกลุ่มก็จะแยกออกไปโดยตั้งชื่อกลุ่มที่เฉพาะเจาะจงลงไปอะค่ะ ซึ่งสมาชิกในกลุ่มเนี่ยก็จะเป็นสมาชิกที่ชอบเรื่องเดียวกัน สนใจเรื่องเดียวกันมาอยู่ในนั้น มันก็เลยทำให้มีโอกาสที่เราจะสามารถที่จะหาลูกค้าในกลุ่มนั้นได้ อย่างเช่น กลุ่มขายซื้อขายที่ดินบ้านฉางอสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเข้าไปในนั้นก็จะมีแต่ บ้านมีแต่ที่ดินตึกโรงแรมที่ขายอยู่ในบ้านฉาง เราก็จะสามารถเข้าไปในกลุ่มแต่โอเคแหละ คนที่เข้าไปในกลุ่มเท่านั้นถึงจะเห็นอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้น เราก็จะไม่มีโอกาสได้เห็น แต่ยกเว้นว่ามีเพื่อนอยู่ในนั้นอยู่ในกลุ่มนั้น Facebook มันอาจจะแนะนำกลุ่มนั้นให้กับเรา เราก็มีโอกาสได้เข้าไปนะคะมันก็จะมีข้อดีทั้งข้อเสียเนาะข้อดีก็คือว่าเราสามารถที่จะไปค้นหา ทรัพย์ของเราหรือว่าสิ่งที่เราต้องการในกลุ่มนั้นได้โดยใช้คำเขาเรียกว่าเป็น keyword อะค่ะในการค้นหาเช่นบ้านเดี่ยวหมู่บ้านชื่นสุขอย่างเงี้ยค่ะบ้านเดี่ยวราคาถูกบ้านฉางบ้านเดี่ยวพร้อมอยู่บ้านฉางอย่างเงี้ยค่ะไป search ในกลุ่มเราก็จะสามารถที่จะ รายการที่มันตรงกับคำที่เราค้นหามันก็จะขึ้นมาในกลุ่มนั้นค่ะมันก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งซึ่งปัจจุบันนะคะไม่ว่าจะเป็นนายหน้าต่างๆหรือคนทั่วไปที่ต้องการจะค้นหาบ้านค้นหาที่ดินนะคะส่วนใหญ่ก็ใช้บริการกลุ่ม Facebook ด้วยเหมือนกัน เพียงแต่ว่าข้อด้อยของเขาก็คือว่ามันมีหลายกลุ่มมากนึกออกไหมคะ ในกลุ่มในบ้านฉางที่ขายซื้อขายที่ดินก็มีเป็น10เหมือนกันแล้วแต่ว่าเราจะอยู่ในกลุ่มไหนแล้วแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการมันถูกขายอยู่ในกลุ่มนั้นหรือไม่อย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราอยากขายบ้าน เราก็ต้องไปโพสต์ทุกๆกลุ่มเพื่อที่ว่าเราจะได้เหมือนเป็นการแบบเปิดให้ลูกค้าทุกกลุ่มเห็นนะคะว่าเราขายนะ ก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสเนาะเราไม่สามารถกำหนดได้ว่ากลุ่มนี้ดีกว่ากลุ่มนี้กลุ่มนี้อะไรกว่าถึงแม้ว่าจะมีสมาชิกในกลุ่มเยอะก็ไม่ได้เป็นเครื่องรับประกันนะคะว่าเราจะขายได้ง่ายหรือเราจะเจอกลุ่มลูกค้าของเราในนั้นเพราะกลุ่ม Facebook ก็มีข้อจำกัดด้วยเหมือนกันว่าสมมุติว่าเราไม่ได้เข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับกลุ่มบ่อยๆเวลาที่ในกลุ่มนั้นมีการโพสต์อะไรเราก็จะไม่เห็นยกเว้นว่าเราเข้าไปในกลุ่มแต่การที่เข้าไปในกลุ่มปุ๊บอ่ะเราจะไปเจอเลยก็ไม่ใช่ค่ะมันก็จะมีการแบบแต่ละวันเนี่ยเนื่องจากสมมุติสมาชิกมีเป็นหมื่นอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคนแบบโพสต์เยอะแยะมากมายพอโพสต์เยอะแยะมากมายอะค่ะสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันอาจจะอยู่ล่างสุดมันอาจจะไม่ได้โชว์ให้เราเห็นณขณะที่เราเปิด Facebook นะคะมันก็เลยถือได้ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันแต่โอเคแหละพอเราโพสต์ลงไปในนั้นแล้วอะค่ะมันก็จะอยู่ข้อมูลมันก็จะออนไลน์อยู่ในนั้นเพียงแต่ว่ามันจะเป็นจังหวะเดียวที่เราค้นหาเจอไหมหรือเราจะใช้คำค้นหาได้เจอหรือเปล่าเท่านั้นเองเนาะก็เนี่ยแหละค่ะถ้าท่านไหนที่แบบว่า ไม่อยากเสียเงินอย่างอื่นไม่อยากเสียเงินเปิดเว็บไซต์ไม่อยากเสียเงินโฆษณาในเพจอะค่ะ ก็เข้าไปร่วมกลุ่ม Facebook แบบนี้ค่ะยกตัวอย่างเราหาได้ง่ายอย่างเช่นหาได้ง่ายเช่นซื้อขายที่ดินระยองซื้อขายที่ดินบ้านฉางอย่างเงี้ยค่ะเราแค่พิมพ์ลงไปในช่องค้นหา มันก็จะมีกลุ่มต่างๆขึ้นมาให้เราได้เลือกได้เยอะเลยได้สามารถเข้าไปร่วมกลุ่มได้เยอะเลยค่ะ หรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะแค่แบบพิมพ์ซื้อขายที่ดินชื่อจังหวัดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลุ่มต่างๆของกลุ่ม Facebook ก็จะขึ้นมาเราก็จะสามารถไปเลือกได้แต่หลักในการเลือกกลุ่มก็คือดูสมาชิกในกลุ่มอะค่ะว่าถ้าสมาชิกในกลุ่มเยอะนั่นหมายความว่าเราก็จะมีทรัพย์ให้เลือกเยอะเราก็จะสามารถมีสิ่งต่างๆให้เราค้นหาในนั้นได้เยอะอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นก็คือเราก็จะไปเลือกเข้าไปกลุ่มที่มีคนเยอะๆไว้ก่อนแล้วกันนะคะเพราะ สมาชิกที่เยอะเป็นเครื่องรับประกันได้ว่าก็จะมีคนโพสต์เยอะก็จะมีทั้งคนซื้อคนขายอยู่ในนั้นเยอะเช่นเดียวกันค่ะประมาณนี้นะคะเรื่องของกลุ่ม Facebook เป็นช่องทางที่3เนาะ ช่องทางที่ 4 ที่สามารถที่จะซื้อขายได้การหาก็ได้ซื้อก็ได้ขายก็คล่องอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเรื่องของเว็บไซต์ที่เขาทำหน้าที่เกี่ยวกับการซื้อขายที่ดินโดยตรงนะคะซึ่งเว็บไซต์ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับขายที่ดินโดยตรงก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น DD Property ขายดี .com Thai Home Town Living Insider Living Home พันทิปแบบนี้ค่ะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเว็บไซต์ที่ขายอสังหาทั้งหมดเลยโดยเว็บไซต์เหล่านี้นะคะเขาก็จะทำหน้าที่ทั้งเป็นผู้ซื้อกับเป็นผู้ขายให้เราในฐานะที่เป็นผู้ซื้อก็คือเราเนี่ยสมมุติเราอยากซื้อที่ดินในพื้นที่ไหนเราสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ฟรีได้เลยค่ะไปค้นหาแค่จังหวัดอำเภอตำบลที่เราอยากได้ มันก็จะแยกออกไปให้เราหาว่าเป็นบ้านเดี่ยวบ้านทาวน์เฮาส์เป็นที่ดินอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถกำหนดได้เลยพอเราใส่เข้าไปเนี่ยค่ะเว็บไซต์ก็จะโชว์รายละเอียดของที่ดินรายละเอียดของทรัพย์ตามเงื่อนไขที่เราใส่ ขึ้นมาให้เราเห็นไปเลยนะคะนี่ก็คือเป็นเรื่องง่ายมากในการที่เราจะหาที่ดินในเว็บไซต์ต่างๆนะคะ หรือถ้าเราจะขาย เราก็เข้าไปสมัครสมาชิกในนั้นจริงๆบางเว็บไซต์อะค่ะให้เราขายฟรีได้โดยที่เราไม่ต้องสมัครสมาชิกไม่ต้องเสียเงินค่ะแค่สมัครสมาชิกเขาแล้วก็ไปโพสต์ได้เลย แต่ทุกๆเว็บไซต์อะค่ะที่เป็นทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการที่จะพบเจอกันระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายอะค่ะข้อดีก็คือสามารถเข้าใช้ฟรีได้แต่หากเราต้องการจะเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้นเราต้องเสียเงิน ยกตัวอย่าง DD Property นะคะคือเรนูใช้แพ็กเกจของเขาเป็นรายปีซึ่ง การสมัครสมาชิกรายปีเนี่ยเพราะว่าเราเป็นทำหน้าที่เป็นนายหน้าด้วยใช่ไหมคะเราก็จะมีทรัพย์ขายที่เยอะ มีทั้งบ้านมีทั้งที่ดินอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็ต้องสมัครสมาชิกเพราะว่าถ้าเราไม่สมัครสมาชิกเขาก็จะจำกัดให้เราโพสต์ได้ ประมาณ5หรือ10ทรัพย์นะคะต่อปีอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเราสมัครสมาชิกเราก็จะได้ประมาณ40ทรัพย์ต่อปีซึ่งก็จะมีระยะเวลาของเขานะว่าสมมุติเราสมัครวันนี้ก็จะนับไปอีกปีนึงเราสามารถโพสต์ได้ในเว็บไซต์ของเขาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ข้อเสียของอันนี้ก็คือเราต้องเสียเงินอยู่ตลอดเวลาเสียเงินอยู่ตลอดเวลาหมายความว่า แม้ว่าเราสมัครสมาชิกเพื่อจะโพสต์ได้40โพสต์แล้วสมมุตินะคะแต่การที่จะดันโพสต์ของเราให้มันอยู่หน้าแรกตลอดอะเราก็ต้องเสียเงินด้วยเหมือนกัน เสียเงินในการซื้อเช่นว่า วันละประมาณ15บาทเพื่อให้โพสต์ของเรามันอยู่ในหน้าแรกสมมุติว่าโพสต์ในหน้าแรกหมายความว่า ของเราเนี่ยทำเลอยู่ที่บ้านฉางใช่ไหมคะตำบลพลาดังนั้นถ้าลูกค้ามา search หาที่ดินเปล่าใน จังหวัดระยองอำเภอบ้านฉางตำบลพลาโพสต์ของเรามันต้องอยู่หน้าแรกตลอดนี่คือการเสียเงินแต่ถ้าเราไม่เสียเงินปุ๊บอ่ะ มีโพสต์ใหม่ๆมามันก็จะดันของเราลงไปข้างล่างซึ่งเราไม่มีโอกาสที่เราจะเป็นคนแรกให้ลูกค้าได้เจอค่ะ มันก็จะเหมือนกับ มันก็เหมือนกับเหมือนว่าปิดกั้นโอกาสเราเนาะเพราะลูกค้าโดยส่วนใหญ่อะค่ะที่เข้ามาหาที่ดินบางครั้งเขาไม่ได้ไปดูในหน้าที่2หน้าที่3หน้าที่4คือดูเฉพาะหน้าแรกที่เขาเห็นปุ๊บดูจากหน้าแรกปุ๊บเจอในสิ่งที่เขาอยากได้ไหมเขาก็ถ้าไม่เจอเขาก็ผ่านบางจะมีน้อยคนมากที่จะไปสมมุติมันมีรายละเอียดสมมุติว่าเขา search ที่ดินเปล่าบ้านฉางตำบลพลาเนี่ย ทั้งหมดในเว็บดีๆ Property มันอาจจะมีอยู่ทั้งหมดเป็น10 หน้าใช่ไหมคะน้อยลูกค้ามากที่จะดูทุกหน้าค่ะโดยส่วนใหญ่จะดูอย่างมากก็คือ3หน้าแล้วก็หยุดไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่โพสต์ของเราถ้าเราไม่ซื้อถ้าเราไม่จ่ายเงินอ่ะ เราโพสต์ในวันนี้พรุ่งนี้โพสต์เราก็จะถูกดันลงไปข้างล่างดันลงไปข้างล่างยิ่งเราไม่มีเงินที่จะไปต่อให้ไม่มีเงินที่จะไปดันให้โพสต์ของเราอยู่หน้าแรกอะค่ะโพสต์เราก็จะถูกดันลงไปอยู่หน้าสุดท้ายอาจจะไปวันนี้อยู่หน้าที่3วันพรุ่งนี้มันอาจจะไปอยู่ในหน้าที่5หน้าที่6หน้าที่7ซึ่งน้อยมากที่ลูกค้าจะเจอของเราอะค่ะก็จะเป็นการแบบปิดกั้นโอกาสเราที่จะได้เจอลูกค้าดังนั้นเราก็ต้องเสียเงินนะคะมันไม่ใช่ง่ายเนาะนายหน้าไม่ได้หมายความว่าเป็นจับเสือมือเปล่านะคะนายหน้าต้องเสียเงินเหมือนกันเสียเงินในการซื้อโฆษณาเสียเงินในการที่จะดันโฆษณาของเราให้มันอยู่หน้าแรกให้ลูกค้าได้เห็นนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของออนไลน์เนาะถึงแม้ว่ามันจะมีข้อดีในเรื่องของเราโพสต์ไปรอบเดียวมันก็ยังอยู่ในเว็บไซต์มันก็อยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่ที่ว่าลูกค้าจะใส่คำ keyword หรือคำค้นหาได้มันตรงกับเราหรือไม่อะค่ะซึ่งมันเป็นข้อดีตรงที่แบบพอมันเราโพสต์ไปแล้วอะมันก็จะอยู่ในออนไลน์นั้นตลอดเพียงแต่ว่าก็จะมีข้อด้อยตรงที่ พอมันอยู่ในออนไลน์ถ้ามันเป็นข้อมูลเก่าๆแล้วอะถ้า keyword มันไม่ตรงหรือคำค้นหามันไม่ตรง หน้าของเราหรือหน้าของเราหมายถึงหน้าโฆษณาของเราหรือทรัพย์ของเราที่ประกาศอยู่ตอนนั้นอะ มันก็ไม่ออกสู่สายตาของลูกค้าลูกค้าก็จะไม่เห็นของเราเช่นเดียวกันค่ะเราก็จะปิดกั้นโอกาสในการที่จะขายได้อะค่ะดังนั้นนะคะสื่อออนไลน์มีทั้งข้อดีและข้อด้อยนะคะแต่ถึงแม้ว่ามันจะมีข้อด้อยเนาะ ในฐานะที่เราเป็นคนขายในฐานะที่เราเป็นเอเจนต์นะคะเราก็ต้องใช้เขาเหมือนกันเพราะอะไรคะเพราะมันเป็นช่องทางในการเพิ่มโอกาสในการที่จะเจอลูกค้า สมมุติว่าเราไม่ใช้วิธีนี้ค่ะ เราก็จะไม่มีช่องทางอื่นในการเจอลูกค้าเลยคือมีแต่ว่าน้อยอะค่ะพอมันน้อยเสร็จปุ๊บอะมันก็จะแบบเหมือนเราก็จะหมดโอกาสไปเรื่อยๆเนาะแต่ถ้าโอเคการใช้ออฟไลน์น้อยแล้วแต่ออนไลน์มันน้อยอยู่แต่น้อยต่อน้อยมันก็ยังมีโอกาสใช่ไหมคะดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยให้มันเป็นให้ไม่มีโอกาสอย่างเงี้ยค่ะเราเทียบได้แล้วว่า ถึงทำลงไปมีโอกาสน้อยแต่ก็ถือว่ามีนะคะดังนั้นนะคะถ้าเราเป็นคนที่ทำหน้าที่นี้อยู่แล้วทำอาชีพนี้อยู่แล้วใช้ทั้งสองอันควบคู่กันไปแล้วก็ที่สำคัญออนไลน์เนี่ยเราต้องยอมลงทุนไปบ้างเนาะยอมลงทุนเสียเงินไปบ้างเพราะถือว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงการลงทุนทุกอย่างก็เพื่อหวังผลตอบแทนกลับมา ยิ่งลงทุนมากก็ยิ่งต้องหวังผลมาก แล้วก็ยิ่งมีผลตอบแทนกลับมา การตอบแทนกลับมาเนี่ยไม่ได้เฉพาะเรื่องของกำไรที่ได้เนาะแต่เป็นเรื่องของการขายได้เร็วขึ้นนะคะ ซึ่งยิ่งขายได้เร็วขึ้นเงินหมุนเวียนก็จะเร็วมันก็จะเป็นผลดีสำหรับคนขายใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ แนะนำอะค่ะ ช่องทางไหนที่มันสามารถเพิ่ม โอกาสและก็เพิ่มความรวดเร็วในการขายก็ลองใช้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปิดเพจ ไม่ว่าจะเป็นการเข้ากลุ่ม Facebook ไม่ว่าจะเปิดเว็บไซต์ หรือเข้าไปในเว็บไซต์ของเว็บที่เขาทำมาเพื่อ ซื้อขายอสังหาอยู่แล้วอะค่ะ ก็เข้าไปใช้บริการเขาได้ค่ะ ช่องทางใดช่องทางหนึ่งหรือเอาทั้งหมดเลยค่ะ <laughs> ไม่ว่ากันเพราะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยลูกค้าเราอาจจะอยู่ในช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้ค่ะ เหมือนตัวเรนูเองก็เปิดเพจด้วย แต่เว็บไซต์ยังไม่มี แต่ก็ไปลงโฆษณาในเว็บไซต์ขายดี เว็บไซต์ดีๆ property ด้วยเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราอยากเพิ่มโอกาส เราไม่อยากให้ ลูกค้าแต่ละที่ เราไม่อยากเสียลูกค้าไปนะคะ ลูกค้าฝั่งนี้เราก็อยากเจอลูกค้าในเว็บไซต์เรา ก็โอเค ถ้าเรามีโอกาสเราก็จะเปิดนะคะ ลูกค้าในเพจเราก็ต้องมาเจอลูกค้าบ่อยๆ มาเจอไลฟ์สดบ่อยๆ ให้ลูกค้าได้เห็น ให้คนขายได้เห็นว่าโอเค เราเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ เรามีความน่าเชื่อถือแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ เขาอาจจะยังไม่ได้ซื้อเราวันนี้ แต่วันหน้าเขาอาจจะมีโอกาสมาซื้อเราก็ได้ค่ะ เราก็ต้องเนาะทำต่อไปนะคะ ส่วนในเว็บไซต์เราก็ต้องพยายามให้โพสต์ของเราอยู่ในหน้าแรกเพื่อเพิ่มโอกาส ให้เราขายได้เพื่อเพิ่มโอกาสให้ทรัพย์ของเราอ่ะเป็น choice ให้กับลูกค้าค่ะ ก็ต้องทำไปเรื่อยๆค่ะ แต่ตอบไม่ได้ค่ะว่าทั้งหมดเนี่ยอะไรดีกว่าอะไร เพียงแต่ว่า ทุกอย่างดีหมดดีคนละอย่างดีคนละเวลานะคะ อยู่ที่เราจะสม่ำเสมอกับเขาหรือไม่นะคะ อยู่ที่เราจะพร้อมที่จะลงทุนกับเขาหรือไม่ค่ะ ก็ฝากเอาไว้นะคะ ท่านไหนที่เป็นนายหน้าก็ใช้หลาย ๆ ช่องทางค่ะ อย่าใช้แค่ทางใดช่องทางหนึ่งค่ะ มีช่องทางไหนใช้ได้หมดค่ะ เพราะทุก ๆ ช่องทางก็มีโอกาสได้เจอลูกค้าได้ทั้งหมด ลูกค้าเรามาได้ทุกๆทางนะคะ ทั้งการแนะนำทั้งการดูจากเพจจากกลุ่ม Facebook ต่างๆ มาได้หมดค่ะ ดังนั้นก็ลองดูนะคะ พยายามต่อไปค่ะ <laughs> ไม่เจอลูกค้าวันนี้ก็ต้องเจอวันหน้านะคะ หรือลูกค้า ถ้าสมมติลูกค้าไม่เจอแปลงที่ถูกใจวันนี้ยังไง ลูกค้าก็ต้องเจอในวันหน้าอยู่ดีขอให้แบบต่อเนื่องกับการค้นหานะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็โอ้มืดไวนะคะ ตอนนี้เนี่ยปกติ6โมงกว่าเนี่ยยังมีแสงพระอาทิตย์อยู่เลย แต่ตอนนี้น่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ6โมงนิดๆมืดแล้ว ตอนนี้ในแปลง หลังโรงเรียนสองภาษาเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ เนี่ยค่ะ ที่เห็นเป็นไฟส่องตรงนี้ก็คือจะเป็นไฟถนนนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าโครงการเนาะซึ่งจะเป็นถนนที่มันจะไปเชื่อมกับสนามบินอุตภเปาแล้วก็หน้าโรงเรียนสองภาษาเช่นเดียวกันค่ะ ก็ฝากไว้นะคะท่านไหนที่ชอบที่ดินที่สำหรับสร้างบ้านขนาด 200 ตารางวา 210 253 แบบนี้ค่ะ แปลงนี้ก็เป็นที่ดินเปล่าพร้อมขายพร้อมโอนเลยค่ะ เป็นโฉนดเรียบร้อยแล้ว มีน้ำมีไฟเรียบร้อยด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาชมกันไว้เจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
Go, laughing all the way. The bells on bobtail.